สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้จะเดินทางกลับก็กลับมาไหว้พระธาตุ ท่าอุเทนนะครับพอเข้าเขตจะถึงปุ๊บ ฝนตกต้อนรับแล้วครับ วันนี้มาแดดยังร้อนปับอยู่เลย เนาะเป็นนิมิตหมายดีอีกแล้วโอ้ยอากาศดีจังเลย นะครับตอนนี้ก็ <coughs> ออกมาจากนครพนมเพราะยังมีเวลาที่จะขึ้นเครื่องนะครับเงียนก็เลยมาไหว้พระธาตุ อุเทนนะครับซึ่งเป็นพระธาตุประจำวัน ศุกร์นะครับเนี่ยดูเดี๋ยวผมยังพูดอยู่เลยว่า <coughs> อย่าบอกนะว่ามาถึงที่นี่แล้วฝนตกเนี่ยครับพอพูดเสร็จก็ตกเลยแล้วก็อีกสองกิโลจะถึงวัดเดี๋ยวดูที่ว่าถึงวัดแล้ว ท่านจะหยุดให้ไหม เนาะเพราะเรามาในแดนดินแดนของเหล่านาคา นะครับ อยู่ดีก็ให้เรากลับรถ เธอนี่อะไรก็ไม่รู้ สั่งเราอยู่เรื่อยเลยอะไรก็กลับรถกลับรถ นะครับมันบอกอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวดูข้างหน้าแล้ว อืมเห็นไหมครับดูฝนตกให้ชุ่มฉ่ำเดี๋ยวดูนะครับไปเรามา <coughs> พามาเที่ยว พระธาตุอุเทนกันดูไหมแดดตรงนู้น เห็นนะฮะท้องฟ้าเปิดนะครับที่เราวิ่งไปตรงนี้ท่านตกให้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวว่าอีกแค่ ไม่กี่เมตรจะถึง วัดพระธาตุท่าอุเทน นะครับเหมือนกับเมื่อวานนี้เราไปที่ วัดอาหงก็ตกให้ก่อนถึงวัดวันนี้ก็แค่ เท่าไหร่ฮะกิโลเดียวก็จะเข้าเขตท่าอุเทนก็ ชุ่มฉ่ำ เนาะใครจะว่าไงก็ช่างอาจารย์ยักษ์ถือว่า ท่านเหล่านาคาท่านต้อนรับเราเราไปที่วัดท่านนะอ่าบอกชิดซ้ายแล้ว เดี๋ยวดูดิว่าไปทางไหนนี่อยู่ทางนี้ เออเร็วไปแล้วเลยแล้ว เลยแล้วนักเรียนต้องใจ นี่
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ไปไหนล่ะ เลี้ยวขวาไปไหนล่ะตัวบอกเขาตัวไม่บอกเขาว่าเออให้กูบอกอยู่เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปไหนอ่ะตอนนี้เห็นพระธาตุอยู่ข้างหน้านู่นแล้วนะครับ เราก็ อืม สงสัยจะไม่ไม่หยุดให้เราสละมั้งเนี่ยฮะ อืมอ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เข้าเขตแล้วเดี๋ยวรู้ <laughs> อืม นะครับเห็นพระธาตุอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะนี่คือพระธาตุท่าอุเทน นะครับระวังรถเลี้ยวออกมาเนอ ไปทางซ้าย
จอดรถหน้าวัด
อ่า ไปทางซ้ายรถเวียนขวาเนี่ย อ้าวโอเค แทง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  ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่มากับจิรสิทธิ์ทัวร์ ได้ถึงวัดเรียบร้อยแล้ว ขอทุกท่านที่นอนอยู่ตื่นได้แล้วนะครับท่านที่ตื่นอยู่ก็แหกตากว้างๆนะครับ เอ่อรถที่จอดรถนักท่องเที่ยวซ้ายนี่ข้างหน้าเป็นแม่น้ำโขงนะครับ
แม่น้ำโขง
ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่นี่พระธาตุอยู่ขวามือ นี่เห็นไหม จอดรถทางนี้เลยครับ
มีทางลงด้วย
นี่ไงมักมักหลายหลายเมืองไทยใหญ่ อำเภอท่าอุเทนมาค่ะแล้วดีแล้วเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับคือเนื่องตอนนี้ฝนยังหม่อแมะอยู่ นะครับ เดี๋ยวรอให้นี่หน่อยให้ชมตรงนี้ไปก่อนเนาะ นี่ก็คือแม่น้ำ
อืมฝนตกอ่ะ
อืม ตกให้น้อยเดียว นะเดี๋ยวดูว่าพอต้อนรับแล้วเดี๋ยวจะหยุดให้หรือเปล่า เนาะ ไม่หยุดก็เสร็จเลยท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน
จริงเลี้ยวเข้าไปในวัดแล้ว
ได้เข้าไปวัดได้ไหม
อืมเข้าไปในวัดเลยงั้น
เออประตูเข้าหน้า
เพราะไม่มีใครแล้ว
คนน้อย
ระวังก้อนหินระวังรูด้วยนะ
คนน้อยคนน้อย
อืมเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปในวัดเลยเพื่อความคล่องตัว อืมครับอืม
เนี่ยสักการะในรถ
อืม อ่าเดี๋ยวระวังรถเขา
อืม
นี่เข้ามาเลย แล้วเขาก็บอกห้ามเข้าในวัดนั่นไง
มีร่มมารับ
คนออกมาแล้วไม่ใช่บอกห้ามเอารถเข้ามาจอดในนี้
เอาเหรออาจารย์
<laughs> ไม่ใช่ฮะจอดตรงนี้ ตรงพระธาตุ
อืม
เอาแล้วนี่ ดอกไม้บูชา
อาจารย์เปียกเลย
ธาตุ
อาจารย์อาจารย์วันศุกร์ใช่ไหม
ไม่หนุนหนุนเพราะมันสุกผมไม่ใช่มันสุก
อาจารย์วันศุกร์จะต้องไปไหว้
อ่าเดี๋ยวไปดูก่อน
ไปยืนในร่ม
เออไปดูในร่ม ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ อ้าวแดดร่มเออแหมนึกว่าจะหยุดให้ตอนนี้ยังไม่หยุด <laughs> มาพร้อมฝน นี่ครับ ชมพระธาตุ น่ะมีคนตีฆ้องให้ อืมมีฆ้องร้องเปล่าเนาะ อืม มีรูปมีสัตว์อะไรอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> อะไรเข้ามาในนี้เลยเหรอ อืม อ้าวจะเข้ามาในนี้เลย ไม่มีร่มเดี๋ยวดูกัน อืม อืม พาชมรอบสถานที่ก่อนก็แล้วกัน นี่นี่มีร่มอยู่ เอา เอาร่มไป อืมอุ้ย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  อุ้ยล่วง อ่าโอเค วันนี้ร่มกลางแล้ว พาไปชมรอบภาพอาจจะไหวหน่อยเนาะ พอหยิบขึ้น อืม นี่นะครับองค์พระธาตุ เดี๋ยว เออ มาถึงก็ฝนตกให้เราเลย อันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นจารึกอักษร เนาะซึ่งเขียนเหมือนเป็น ที่พออ่านได้นะ เป็นภาษาเป็นอะไรที่วัด ศรีมา อะไรเนี่ย เป็นภาษาเหมือนทางภาษาลาวเนาะ ซึ่งพออ่านได้ยี่สิบสี่เดือนห้า วัดอะไร อืม เออฝนเข้าไปแล้ว <laughs> อืม อ่านะครับตั้งจิตถึงพระธาตุฝนตกมาให้แล้ว นี่คำอ่านนมัสการพระธาตุอุเทนเล่นตรงนี้เลยเราเนาะ
ละครหัวตกเด็ด
เออนั่นน่ะดิ
ฝ่ายพนมหันตก
เนี่ยผมเพิ่งมาเนี่ยพอเข้าเขตนี่ตกเลย
เออ
<laughs> มันตกจริงๆนี่อย่างนี้ตกเลย เอาไปดูตรงนี้ก่อนดูด้านหน้านี้
เออ
พามาดู
ไปเอาแนะนำนะ
อืม น่า อันนี้เป็นด้านนอก นะครับ อืม พระธาตุเนี่ยนะเขียนไว้ว่า พระธาตุประจำวันศุกร์ท่าอุเทน นะครับนี่มีพระปางนาคปกเนาะ แล้วก็มี พระที่สร้างพุทธเจ้าชนะมารนะแล้วก็มีปางเนี่ยปาง วันศุกร์ปางลำพึง นะครับมีพระธาตุอยู่ก็มี คน อ่ามีพระองค์ปฐม ก็ถือว่า ชุ่มฉ่ำดี มา อืม แต่ก็ซาลงให้แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าซาลงยังไงเดี๋ยว นี่ไปท้องความเออ ให้ อืม อืม อ่ะเข้าไป ที่ระลึก ที่ระทึก ให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับก่อนจะเข้าไป อืม อ่าตั้งจิตเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหทิติมายะอุปสิมายะทิสายะ นะทีติเลอุเทนะรัตตสมิงอายัสสะมันเตสีทัตเตนะทาปิตังพุทธสาลิธาตุ ศิลสานมามิ เจ้าเจ้าขอสักการะ องค์พระธาตุ ทางเจนนี้เนาะ ทุขอมาเลย ของผู้ชายเข้าไปข้างในนู้นได้นะครับเดินเข้าไปบนข้างในตอนนี้น้ำท่วมหมดเลย ตกนิดหน่อยเดียว บาลงไปเยอะแล้ว นะครับพอเข้าไปข้างในนู้นได้เป็นคำสวดเดียวกันหมดเลยเนาะ ทุกพระธาตุเลยปุริมยะก็หมายถึงด้านทิศทางทิศใต้ทิศอะไรเนาะ อืม อืม ฝนเริ่มซาให้แล้วนะครับฝนเริ่ม จะหยุดให้แล้วโน่นท้องฟ้าอยู่มืดตึบหนอ อืม ผู้ชายก็เข้าไปในนู้นได้แต่นี่เราไม่ได้ฝนหยุด ที่อย่างหนึ่ง อ่ะนะครับพามาไหว้พระธาตุอุเทน จังหวัดนครพนม นะครับ ไม่อ่าเป็นตัวให้ชมนะนี่องค์พระธาตุ สูงเด่นขึ้นไปโน่นเหงินเลยงดเลย ลักษณะคล้ายกับองค์พระธาตุนั่นนะพระธาตุพนมเนาะ <coughs> ใหญ่ขนาดใกล้เคียงกัน แต่ว่าไม่เหมือนกัน เพราะว่าของพระธาตุพนมจะ มีที่เข้าไปกว้างมีฐานยกฐานขึ้นสูง พี่เลี้ยงลงนักมวยขึ้น อืม ก็ตีของใช่ไหมแต่นักมวยลง อ่ะโอเคครับ อ่ะแค่นี้เนาะสาธุสาธุ